ใช้หลักข้อกฎหมายมาเล่นงาน ผมไม่ได้กลัวคุณนะทนายอนันตชัย ผมไม่ได้กลัวคุณหรอกครับคุณไม่ต้องมาพูดแก้เกี้ยวไอ้สิ่งที่คุณพูดมันแก้เกี้ยวเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันโผล่มาเมื่อไหร่จะจับมันเดี๋ยวเดือน7ผมกลับไปเดือน7เดี๋ยวผมกลับไทยไปแน่นอน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันทนายอนันตชัยผมไม่ได้กลัวคุณหรอกครับผมจะดูซิว่าคุณจะเอาข้อไหนมา คุณจะเอาข้อไหนมาแจ้งความดำเนินคดีกับผม ผมอยากรู้ ถ้าไอ้แบบเบสิกที่คุณพูดมาเนี่ยในเชิงกฎหมายผมไม่ใช่ไม่รู้กฎหมาย ถ้าผมไม่รู้กฎหมายผมจะสามารถไปต่อกรกับศาลรัฐธรรมนูญได้เหรอทนายอนันตชัย ไม่ใช่คุณจะว่าโอ้โหมาชูคอมาขู่คนโน้นคนนี้ไปหมดว่าอะไรก็แล้วแต่ให้กูจะดำเนินการกูจะแจ้งความดำเนินคดีคุณก็เก่งอยู่แค่นั้นไง คุณก็เก่งอยู่แค่กรอบแหละอย่างอื่นคุณทำได้ไหมทนายอนันตชัย อย่างอื่นคุณรู้เรื่องไหมล่ะ คุณก็ใช้เทคนิคของความรู้ของคุณทางทนายความทำมาหากินถูกไหม ก็แค่นั้นเองคุณจะไปเปรียบเทียบอะไรกับ อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เขาทำ เขาขายของคนจะซื้อก็ซื้อคนไม่ซื้อก็แล้วแต่ แต่อาชีพของคุณเฮ้ยฉันค่าทนายความขนาดนี้นะ คุณรับได้ไหมฉันได้รับค่าจ้างหรือไม่ มันแตกต่างจากอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ถ้าเกิดคนไม่ซื้อของเขาเขาก็ไม่มีของ เขาก็ไม่มีเงิน เขาก็มีความบริสุทธิ์ใจเขาคนที่เขาร่วมสมทบมาช่วยวัดหลวงพ่อพระพยอมเขาก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไปถึงนั้นเขาก็ไม่ได้เก็บเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณกล่าวหาเขาเนี่ยดีที่อาจารย์เบียร์เขาเอาหลักพระธรรมคำสั่งสอนมาใช้นะคือไม่แจ้งไม่ดำเนินการกลับทั้งที่ทนายความเขาก็บอกแล้วเคยแจ้งความกลับไหมเล่นคืนไหมเอาคืนเลยไหม
แล้วการหย่อนตู้บริจาค ถ้าเราตั้งเจตนาถูกต้องย่อมมีผลใหญ่ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ แต่ถ้าเรามีเจตนาในการหย่อนตู้บริจาคแต่มีเจตนาในการหวังผลเช่นอะไร เมื่อเราหย่อนตู้บริจาค20 บาทเราก็ไปตั้งเจตนาอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยรางวัลที่1ด้วยเทิน ทำบุญ20 บาทแต่จะเอา6 ล้าน คิดดูแล้วกันว่าลงทุนคุ้มค่าขนาดไหนอันนี้เรียกว่าปัญญาอ่อนนะไม่ใช่ปัญญาดีนะถ้าใครคิดว่าลงทุนกับหวยเยอะๆแล้วจะสามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยหย่อนตู้บริจาคและอธิษฐานเข้มๆขังๆอธิษฐานเยอะๆแยะๆแล้วหวังว่ามันจะเป็นไปตามความต้องการของตัวเองการอธิษฐานแบบนี้เป็นการอธิษฐานที่โง่เขลาเบาปัญญาไม่ใช่การอธิษฐานที่ประกอบด้วยปัญญา การอธิษฐานที่ถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่การอธิษฐานอ้อนวอนขอร้อง ไอ้การอธิษฐานอ้อนวอนขอร้องเนี่ยไม่มีจริงในหลักสัจจะความจริงของโลกนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแล้วการร้องขอก็ไม่สามารถได้ได้ด้วย ถ้าการร้องขอมันได้ใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนมันจะต้องประสบความสำเร็จหมดนี่เพราะอะไรพวกเราทุกคนขอหมด ไหนลองยกมือดูซิใครบ้างเกิดมาไม่เคยร้องขอรอผลโดนบันดาลเลย ไม่มีทุกคนมันต้องเคยอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลเคยไปบนบานศาลกล่าวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแล้วคิดว่าได้ก็เลยเอาของเหล่านั้นไปแก้บน แต่คำถามมันได้จริงไหมล่ะไม่ได้จริงถ้าได้จริงเราจะต้องไม่ต้องลงมือกระทำในสิ่งใดแค่อ้อนวอนร้องขอก็ต้องสำเร็จสมความปรารถนาของเราได้แต่ความเป็นจริงมันสมปรารถนาไหมไม่สมมันได้ตามที่เราต้องการนะไม่ได้ถ้ามันได้จริงทำไมยังนั่งหน้าสลอนเป็นหนี้กันอยู่ล่ะคำถามทำไมยังนั่งหน้าสลอนโดนผัวทิ้งเมียทิ้งอยู่ล่ะคำถามทำไมยังนั่งล่าสลอนให้ลูกมันโวยวายทำให้ลูกเนี่ยมาทำร้ายทำอันตรายแก่เราลูกมาสร้างความลำบากลำบนในชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาอ้าวก็ไหนว่าการโดนบันดาลร้องขอรอผลโดนบันดาลมันมีผลจริงทำไมชีวิตยังตกระกำลำบากยังลำบากลำบนในการใช้ชีวิตยังต้องไปลงทะเบียนขอเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทอยู่ล่ะคำถาม ใช่หรือเปล่าก็ในเมื่อการร้องขอรอผลโดนบันดาลมันมีจริงทำไมชีวิตเรายังเสื่อมจากทุกสิ่งอยู่ล่ะเพราะอะไรเพราะการร้องขอรอผลมันไม่ใช่สัจจะความจริงมันเป็นเรื่องงมงายไร้สาระไม่ใช่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องสร้างเหตุและผลสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ด้วยกายกรรมสุจริตวจีกรรมสุจริตมโนกรรมสุจริตคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจสร้างอย่างถูกต้องแล้วละเว้นการกระทำทางกายวาจาใจทุจริตออกจากชีวิตของเราให้ได้ นี่ต่างหากคือหลักเหตุผลในหลักศาสนาใครกระทำกรรมใดไว้กรรมแปลว่าการกระทำของเราเองนะใครกระทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น เราหนีผลการกระทำตัวเองได้ไหม ไม่ได้นะทำแบบไหนย่อมได้แบบนั้นเวลากินข้าวเข้าไปกินเยอะๆอิ่มไหม อิ่มนะใครสามารถหนีความอิ่มได้บ้าง ใครหนีได้ยกมือขึ้น ใครที่กินน้ำเข้าไปแล้ว เรียกว่าการสร้างกรรมคือการสร้างกรรมด้วยการกินน้ำนะใครกินน้ำเข้าไปแล้วสามารถหนีจากการเยี่ยวได้บ้าง หนีให้ดูหน่อยใครกินน้ำเข้าไปแล้วไม่ต้องหยีไม่ต้องฉี่ไม่ต้องเยี่ยวยกมือขึ้น ไม่ต้องรับผลฉันไม่อยากรับผลจากการกินน้ำฉันไม่อยากรับผลจากการกระทำนี้ฉันไม่อยากรับผลจากการกินข้าวด้วยการเดินไปขี้เลยฉันอยากจะให้ขี้มันหายไปลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยคำถามคือทำได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นเมื่อเรากระทำสิ่งใดไปแล้วไปหาวิธีแก้ได้ไหมไม่ได้ สมมุติเมื่อเช้าเรากินกะเพราไก่ ตกเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยเราจะไปกินข้าวกัน เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเที่ยงเราจะกินข้าวอ่ะ เรายังไม่อยากกินกะเพราไก่แล้วอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนจากกะเพราไก่เผ็ดตอนเช้ามากินกะเพราไก่ไม่เผ็ดตอนเที่ยง วิธีการแก้ไขปัญหาทำยังไง เราคิดว่า ก็ต้อง ทำยังไงนะ ไม่ได้พริกตอนเช้าเอาพริกออกใช่ไหมเพื่อที่จะกินไม่เผ็ดตอนเย็นตอนเที่ยงใช่ไหมนี่เด็กฉลาดนะ ฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำมันบอกเอาพริกออก แต่วิธีการที่เราแก้ปัญหาในปัจจุบันทำยังไง จุดธูป9 ดอก ขอให้วิบากกรรมในปัจจุบันเนี่ยหมดไปฉันจะได้กินกะเพราใหม่จานใหม่แบบไม่เผ็ด เราจุดธูป9 ดอกเช่นเราเป็นหนี้สิน วิธีการแก้หนี้สินของเราทำยังไงไปดูดวงหมอดูบอกว่าเป็นหนี้จากเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาจองร้านจองผลาญทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินมากมายเราก็เลยทำอะไรเริ่มทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำอะไรอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเพราะอะไรจะได้ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยให้อภัยให้แก่เราเราจะได้เป็นหนี้สินน้อยลง คำถามใครเป็นคนก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมา ถ้าใครตอบเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากระโถนคุยยังไงนะ มีไหมสักคนหนึ่งตอบว่าเจ้ากรรมนายเวร มันปัญญาอ่อนถึงขนาดพูดได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรทำให้ตัวเองเป็นหนี้สินนี่ก็ปัญญาอ่อนเกินเหตุแล้วถูกต้องป่ะ เราเป็นหนี้สินเพราะตัวเราเองเป็นคนไปกู้หนี้ยืมสินไปเกี่ยวอะไรกับเจ้ากรรมนายเวรเราทุกข์ก็เพราะการกระทำของตัวเราเองถูกต้องป่ะแล้วใครเป็นคนใช้หนี้สินก็ต้องเราใครเป็นคนเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเพราะหนี้สินก็ต้องเป็นตัวเราถูกต้องป่ะแล้วใครต้องเป็นคนแก้ปัญหาหนี้สินก็ต้องเป็นเราถูกต้องป่ะ ไปจุดธูป9 ดอกช่วยอะไรได้ไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแม่เวเทียนอ้อนวอนขอร้องรอผลโดยบันดาลช่วยอะไรได้ไหม ไม่ได้มันช่วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราต้องไปสร้างเหตุจากการทำกิจการงานแล้วแก้ไขปัญหาหนี้สินนั้นด้วยตัวเราเองนี้เรียกว่าเหตุปัจจัย ไหนบริษัทเฉาก๊วยชากังลาวนั่งอยู่ไหน นี่บริษัทเฉาก๊วยชากังลาวอาจารย์ถามหน่อยนี่รวยมาได้จากความสามารถของตัวเองหรือรวยมาได้จากการที่เทพเทวาโดนบันดาล รวยด้วยตัวเองเห็นไหมนี่คนฉลาดตอบนะถ้าเจ้าของชาเฉาก๊วยชากังลาวเนี่ยตอบว่าเทพเทวาบันดาลกระโถนปลิวเลยนะจะบอกให้ รวยมาได้ยังไงคำถามถ้ารวยแล้วคิดว่ามีอะไรโดนบันดาลนี่รวยมาได้ยังไงคำถามเขารวยเพราะอะไรความสามารถ อาจจะถามว่ากว่าจะรวยทุกวันนี้ได้ล้มลุกคลุกคานเยอะไหม ประสบกับปัญหาทางการเงินบ่อยไหมโดนฉ้อโกงบ่อยไหมโดนคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงบ่อยไหม ตั้งสติแล้วตั้งสติอีกบ่อยหลายครั้งไหมเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลบ่อยครั้งไหม นี่คือความสามารถของเขาที่เขาพยายามทำความเพียรในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเดินมาสู่ความสำเร็จด้วยการกระทำทางกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตของตัวเขาเอง